Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระบีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนเลยครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้ครับ เตรียมตัวพบกับเรื่องราวการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพ รวมถึงการบอกเล่าเรื่องราวความรักของ Thor และ Mighty Thor ใน Thor Love and Thunder ที่รับบทนำโดยคริสเฮมเวิร์ธในบทของ Thor เช่นเคยครับ นอกจากนี้ยังเป็นการกลับมาของนาตาลีพอร์ตแมนในบทของเจนฟอสเตอร์ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเธอจะกลายเป็นตออีกคนหนึ่ง นอกจากนักแสดงนำทั้งสองคนนี้แล้วยังมีหนึ่งตัวละครสำคัญ นั่นก็คือคริสเตียนเบลที่รับบทเป็นวายร้ายกอผู้สังหารเทพเจ้า รวมถึงนักแสดงนำอีกหลาย ๆ คนด้วยกันแหละครับ แน่นอนว่าไทก้าไวติตี้ครับก็ได้เตรียมนักแสดงรับเชิญชุดใหญ่เอาไว้รอเซอร์ไพรส์ในโรงภาพยนตร์อีกเพียบเลย แต่ก็ยังไม่เปิดเผย ซึ่งเขาก็บอกเอาไว้ว่า ถ้าบอกไปก็คงจะไม่ใช่นักแสดงรับเชิญนะสิ เราพูดถึงมันไม่ได้ ไม่งั้นพวกเขาก็คงไปโผล่อยู่บนใบปิดหนังด้วยแล้วครับ เป็นไงล่ะครับ เอาเป็นว่าแฟนๆ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะมีใครบ้างในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้แหละครับ
You are not like the other gods.
เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.